วันนี้เราจะมา ทำต้มเล้งกันนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้จะชวนเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกัน ต้มเล้ง
ต้มเล้งวันนี้มีต้มเล้ง
วันนี้ต้มเล้งต้มแซ่บเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆต้มแซ่บอย่างแซ่บต้มเล้งอย่างแซ่บ
ต้มแซ่บ อร่อยอร่อยเลย
อร่อยค่ะ
วันนี้มากินกัน
มากินน้ำสิ
ต้มเองเลยไม่ได้ซื้อเข้ามานะวันนี้ต้มเองเลย
โอ้
โอ้แซ่บ
ฉุนพริกสวนด้วย
นี่นี่นี่
กินหนูสวนทั้งนั้นเลย
ดูดูโอ้โหชิ้นแบบเอฟเลยดู
อุ้ยแซ่บแซ่บมากเลย ยังเปื่อยเลย
กินเลย
พริกมากเลย
กินเลยนะทั้งอันเลยนะ
แม่จะไหวไหมเนี่ยพริกขนาดนั้นอ่ะ
อือหือ อือ หือ
ตัวสำลักเลย อร่อยอ่ะแซ่บอ่ะ พริกเยอะ
กินกับข้าวนะ ข้าวสวยร้อนๆคุณผู้ชมอร่อยมาก
แซ่บมาก เป็นพริกขี้หนูสวนด้วยอย่างแซ่บเลย
แทะทั้งอันเลย ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย
ร้อนเลยค่ะ
คุณผู้ชม
แมวชิ้นเล็ก
อืม
กินด้วยกันค่ะ
อืม
โอ้ยพริกขนาดนี้แม่จะไหวไหมนี่
อืม อร่อยอ่ะ
แซ่บไหม
แซ่บแซ่บ มะนาวอย่างเงี้ยแหละ อืม อืม กินทั้งอันเลยอ่ะ สะใจ
แม่ไม่กล้าแทะ
อืม ต้มจนเปื่อยเลยนะ
เปื่อยนะ
พวกต้มเล้งมัน
อ้อนอ้อนลูก
ต้มเล้งมันมาจาก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อมันอะ ตรงสันหลังมันใช่ไหมเอามาต้ม ให้เปื่อย
กระดูกสันหลังหมู
ต้มให้เปื่อยเนื้อหลุดเลยนะอาจจะอร่อยมาก
อื้อหือ เผ็ดร้อน
คุณผู้ชมต้องมาลองกินอร่อยมาก มันอร่อยเด็ดอ่ะ อันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เนื้อมันเปื่อยนะ
เปื่อยเลยอ่ะ
อืม อืม มีหลายชิ้นนะ
นี่วางจานละ
อืม ต้องจับแทะ
ไม่แทะไม่ได้ที่กลัวฟัน <laughs> กลัว จานจะฟันไหมเนี่ย
นี่หักได้เลยคุณผู้ชมนะ
ไม่อ่ะ
มันหลุดแหละ ต้มเปื่อยจัด
แซ่บมาก ไม่กล้าแทะ
เดี๋ยวระวังฟันแม่แม่ฟันไม่ค่อยดี แทะมากไม่ได้ <laughs> ไม่เหมือนลูก
กระดาษ
กินเล้งนี้ ไม่ใช้มือไม่ได้ ไม่ใช่ ใช้ช้อนไม่ได้ไม่ได้การต้องใช้มือเนาะ
เปื่อยอยู่
เปื่อยเปื่อย
แต่ต้องค่อยๆแทะแม่
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่ปาก
ลูกเชอะไปหมดละ อร่อย
กระดาษเอาลูก นี่ยังเปื่อยเลยเนี่ย ไม่กล้าแทะ วันนี้ไม่กล้าแทะ
อร่อย อร่อย
ยังเผ็ดเลยอ่ะ ฉุนพริกขี้หนูสวนอ่ะ
อร่อยนะมะนาวบีบ
ไม่เอาพริก มะนาวสด
มะนาวสดๆบีบหอมมะนาวมาก อืม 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 เนื้อเยอะนะแม่
เยอะเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะคุณผู้ชมใครคิดว่าเห็นกระดูกเล้งนี้แล้วเนื้อไม่เยอะเนื้อเยอะนะ ต้มเปื่อยๆกินอร่อยด้วยหวาน เนื้อพวกตรงกระดูกเนี่ยมันจะหวานมากเลยเวลาต้ม ขอข้าวเพิ่ม
ข้าว
อร่อยคุณผู้ชมอร่อยมาก แซ่บ
จานใส่ข้าว
แล้วไม่ได้กินข้าวนิดเดียวนั่นแม่
เอากี่บาท10
เอามาอีกเอามาอีกหิวมากอร่อย อร่อยจริงคุณผู้ชม
เนื้ออย่างมากเลยดูสิ
เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
อืม
ต้มให้เปื่อยนะแล้วก็ ทำไม่ยากครับต้มเล้งทำไม่ยาก
แต่ตุ๋นนานมาก
ใช้ เสียเวลาตรงตุ๋นมากกว่าใช้เวลานาน ดู ยังรู้สึกร้อนๆอยู่เลย ทั้งร้อนทั้งแซ่บ
สุดละ ต้นน้ำแรงสำลักพริก
เดี๋ยวสำลักแล้วมันแซ่บ
พริก
อร่อย
พริก
อืม อร่อย ดู ฉีกมานี่หลุดเลย เพราะพวกนี้มันจะเป็นเหมือน คุณผู้ชมมันจะเป็นพวกตามข้อมันจะเป็นเอ็นเวลาต้มไม่เปื่อยเนี่ย
แทะเพลินเลย
เราจะบี ออกมาแล้วมันบีออกไม่ได้นะแม่เนาะมันต้องต้มให้เปื่อยทีเนี้ย
ต้มไม่เปื่อยแล้วมันเนื้อมันก็จะร่อนออกมา
<coughs> กระดูกมันจะบีเป็นร่อนๆเลย
โอ้แม่ ตักตรงไหนก็เจอแต่พริก
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเล้ง ต้มเล้ง โอ้ย
<laughs> ดูแม่ ข้ามอีกลูก
กระดูกพวกนี้แม่ คุณผู้ชม กินเสร็จแล้วห้ามให้ เอาไปให้หมานะ หมากัดเลย
โมโห
โมไม่เหลือเนื้อ กินหมดไม่เหลือเนื้อให้มันบ้างเลย
เปื่อย ตาไหลนะแม่
อร่อยอ่ะ
ปานิดแทะกระดูกม้วนเลย <laughs> ไม่คุยกับลูกเลยวันนี้
นี่คุยกันน้อย
ไม่คุยนะ
อร่อย
อืม พอไหม
พอก่อน เล่น
น้ำก่อน
เผ็ดก็กินน้ำบ้าง
โอ้ยเผ็ดน้ำตาไหลเลย <laughs> มันเผ็ดจริงๆมันเผ็ดมันแซ่บ
เนื้อ เนื้อเยอะมากอันนี้
นี่กินไม่หมดเลย
อืม
<laughs> ปานี้เผ็ด เผ็ดมาก แซ่บ ฉุนพริกขี้หนูสวน วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านิดกับลูกชายด้วยนะคะ ป้านิดกับลูกชายจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ